Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูภาพรวมนะคะดวงชะตาของชาวราศีพิจิกช่วงเวลาที่ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมกันนะคะว่าพลังงานของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดีทุกๆประการเลย เรามาเริ่มต้นกันนะคะว่าชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีพลังงานของความเป็น Temperance มานะคะ Temperance เนี่ยมันบ่งบอกถึงการได้เปลี่ยนแปลงการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ หลายท่านเนี่ยคะมีการได้หันหลังให้กับความวุ่นวาย หรือหลายท่านมีโอกาสในการเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่แบบกระทันหัน เปลี่ยนความรับผิดชอบใหม่ๆ ใครที่ทำกิจการหน้าที่การงานส่วนตัวก็บ่งบอกถึงการที่เรามีโอกาสจะได้ไปจับกิจการใหม่นะคะ จับธุรกิจใหม่ จับสินค้าตัวใหม่เพื่อที่จะเอามาทดลองทำให้มันขยับขยายไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะ เห็นถึงการที่คุณพยายามกำลังพัฒนาตัวเอง ทดลองทำในสิ่งที่เราเนี่ยรู้สึกปรารถนาว่าอยากจะทำเพื่อที่จะให้ตนเองนั้นมีโอกาสแห่งความก้าวหน้า การขยับขยายการต่อยอดการเติบโตที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีพลังงานของความเป็น The Magician ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้พรสวรรค์ใช้ความคิด นะคะ ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใช้ความรู้ความสามารถต่างๆนะคะที่ค่อนข้างรอบด้านพอสมควร มีเรื่องที่คุณต้องได้เรียนรู้แบบไวๆนะคะ โอกาสที่เข้ามาแล้วเราจะต้องตัดสินใจไวในการทำเลยทันที ไม่สามารถที่จะรีรอหรือว่าจะพิจารณาอย่างล่าช้าได้นะ เพราะว่าโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นโอกาสที่สำคัญ เป็นโอกาสที่เราไม่สามารถปล่อยให้หลุดมือไปได้นะ เลยทำให้ชาวพิจิกเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเราต้องกระตือรือร้นต้องแอคทีฟนะคะ ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ทันเวลาให้ทันโอกาสที่มันเข้ามานะ พลังงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยค่ะมีความเป็นไพ่พระเกิดขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยมันมีพลังงานชัดเจนของการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งที่มันถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะเสริมทักษะความรู้ความสามารถพรสวรรค์ให้กับตัวเอง บางท่านเนี่ยมีโอกาสในการได้ตัดสินใจเรียนต่อ หรือจะเรียนต่อในด้านวิชาการ หรือว่าจะเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพเสริม เรียนภาษา เรียนทำผม เรียนทำอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นทักษะที่จะเพิ่มนะคะ พรสวรรค์ เพิ่มศักยภาพ เพิ่มฝีมือให้กับตัวคุณเนาะ โอกาสมันเข้ามามีคนชวนคุณไปเรียน หรือว่ามีคอร์สเรียนฟรีนะคะ ให้ได้เรียนรู้ ให้ได้เหมือนความรู้ประสบการณ์ มันก็มีโอกาสที่เราจะต้องรีบตัดสินใจลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าไปเรียนนะ เพื่อที่จะเข้าไปเก็บความรู้ เก็บเกี่ยวความรู้ทุกอย่างนะ รวมไปถึงอาจหมายถึง คือช่วงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเราพยายามโหยหาที่จะลองไปทำอย่างอื่น ใครที่ทำงานประจำนะคะ มันบ่งบอกว่าบางท่านเนี่ยก็ตั้งใจที่จะแบบรีบไปเรียนรู้งานในแผนกอื่น ไปลองทำงานแผนกอื่นดูนะคะ เพื่อที่จะได้มีความรู้รอบด้านนะคะ เพื่อจะได้มีทักษะรอบด้านแล้ว ถ้าหากโอกาสอื่นๆในการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่มันเข้ามาเนี่ย คุณก็อยากที่จะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเพื่อไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เหมือนเป็นช่วงเวลากำลังมองหาในสิ่งที่ใช่นะคะ แต่เราเนี่ยจะมีความนะคะ ทะเยอทะยาน มีความมุมานะ มีความกระตือรือร้น ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย โดยไม่รู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นการแบบ เขาเรียกว่าหักโหมจนเกินไป คือเรามีเรี่ยวแรงมากๆนะ ชาวพิจิกขาคุณมีกำลังแรงกายแรงใจมีเรี่ยวแรงมากมาย ที่จะสู้กับทุกๆอย่างนะคะ หรือว่าสู้กับทุกโอกาสที่มันเข้ามานะ มีพลังงานของความเป็นเก้าถ้วยค่ะ ชาวพิจิกขาเก้าถ้วยเนี่ยยังบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ มันมีคนกำลังจับตามองดูด้วยนะ ถ้าไม่ใช่แปลว่าการจับตามองก็บ่งบอกถึงทุกคนก็ยังคาดหวังนะคะ ถึงผลลัพธ์ถึงความสำเร็จนะ การที่คุณจะทำมันออกมาได้เป็นอย่างดี มีพลังงานของคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณนะ มีคนเชื่อมั่น มีคนไว้ใจ มีคนศรัทธาในตัวคุณกำลังดูนะคะว่าในสิ่งที่คุณทำจะไปในทิศทางใด แล้วก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือนะ ความโชคดีของชาวพิจิกเนี่ย จะได้อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าได้อยู่กับคนเก่งๆ อยู่กับคนที่เขามีความรู้ มีประสบการณ์ มีความสามารถพอที่จะให้ความปลอดภัย ให้คำแนะนำสนับสนุน support คุณได้นะคะ พลังงานของความเป็น Hanged Man นะ Hanged Man เนี่ยใครที่อดทนอะไรทำอะไรมานาน แต่เราก็อาจจะนะคะ รู้สึกได้ถึงความผิดพลาดที่ผ่านมานะคะ ความผิดพลาด การไม่รอบคอบนะคะ หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะถูกตำหนิมา มีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ หรือคุณกำลังอดทนทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบเนี่ย มันบ่งบอกว่าหลังจากนี้นะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากสถานการณ์เหล่านั้นแล้วนะ แบบทันตาเห็นเลยนะคะ หรือใครนะคะที่อาจจะมีการแบบปรา- ปรามาสคุณนะ ไม่ไว้ใจคุณนะคะ ไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่เห็นถึงความรู้ศักยภาพที่คุณมีนะคะ มาถึงเวลานี้ผู้คนเหล่านั้นนะ ก็จะได้เห็นนะคะ เห็นความดีของคุณ เห็นความเก่ง เห็นฝีมือ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณเกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ยค่ะ พลังงานของความเป็นสี่เหรียญเนี่ย สี่เหรียญช่วงนี้ต้องบอกว่า ชาวพิจิกทุกท่านนะคะเป็นช่วงที่เราจะตัดสินใจไวเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับความรู้สิ่งใหม่ๆถ้าเป็นความรู้ใหม่ๆเนี่ยเรารับเลยทันทีเราเรียนรู้เลยทันทีเราไม่รีรอเราไม่ล่าช้านะโอกาสใดที่เข้ามาถ้ามันจะเป็นความรู้ที่ดีเนี่ยค่ะเป็นการศึกษาที่ดีเนี่ยคือคุณพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นเลยทันทีโดยไม่มีการแบบปฏิเสธไม่มีความรู้สึกว่าอยากลีลานะคะเพราะคุณเชื่อว่าโอกาสทางด้านความรู้ไม่ว่าจะจากความรู้มิติใดก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันมีโอกาสในการขยับขยายนะคะการมีความรู้เป็นสิ่งที่ประเสริฐในชาวราศีพิจิกในมุมมองของคุณในช่วงเวลานี้นะคะแต่คุณจะระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของพวกค่าใช้จ่ายอืม จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะค่อนข้างมีความพิถีพิถันมีความรอบคอบมีความละเอียดเกี่ยวกับการจะใช้จะจ่ายแต่ละอย่างที่คุณจะรู้สึกว่าถ้าเราจะต้องลงทุนหรือทำอะไรก็ตามมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสมแล้วสิ่งที่คุณลงทุนสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยมันจะต้องได้มานะคะซึ่งความสมน้ำสมเนื้อคือเราจะไม่ทำอะไรในสิ่งที่เราเนี่ยต้องเสียเปรียบแต่ถ้าเราไปลองทำเราไปทำแล้วเนี่ยเราได้ความรู้ได้ศักยภาพความสามารถมานะคะมีพรสวรรค์ที่เพิ่มขึ้นคือคุณไม่เกี่ยงคุณไม่ปฏิเสธคุณพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นเลยทันทีแต่หากมันเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณไม่มีความสุขแล้วคุณรู้สึกว่าเสียเวลาไปเปล่าๆก็มีแนวโน้มเช่นเดียวกันนะคะว่าคุณจะตัดสิ่งสิ่งนั้นขาดโดยที่ไม่ไม่กังวลไม่กลัวไม่เสียดายนะคะถึงมันจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะทำมานานหรืออะไรก็ตามแต่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เสียดายกับสิ่งที่ไม่ใช่อืม มีพลังงานของความเป็นแปดดาบเนี่ยแปดดาบกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความมืดแปดด้านนะคะจะได้มีความรู้มีความสามารถที่มากขึ้นอะไรที่ไม่รู้นะคะเราก็จะได้เรียนรู้เหมือนกับเรามีความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะคะสิบถ้วยแล้วจะสร้างความสุขให้กับคุณสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตคุณเนี่ยสร้างความมั่งคั่งให้กับสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังเผชิญและกำลังเป็นซึ่งจะส่งผลดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแบบมากมายเลยนะชาวพิจิกขา มีพลังงานของอะไรบ้างที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะช่วงนี้ที่เวลาแห่งการโยกย้ายนะคะของดาวเกตยกเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยหลายท่านเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเช่นเดียวกันได้มีโอกาสศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะได้มีการดูอาจจะ YouTube นะคะหรือว่าดูช่องทางออนไลน์ต่างๆในการแบบลดน้ำหนักนะคะหรือว่าการทำอย่างไรก็ตามเพื่อให้สุขภาพเรากลับมาฟื้นตัวไวบางท่านเนี่ยมีโอกาสในการได้ไปทำกายภาพบำบัดนะคะเข้าสปาเข้าร้านนวดเพื่อที่จะทำให้สภาพร่างกายมันกลับมาฟื้นฟูได้รวดเร็วนะจากเดิมเราอาจจะ มีอาการเรื้อรังของการปวดเมื่อยมาแล้วแต่ก็อดทนได้หรืออาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร ตกมาในช่วงนี้นะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องรีบคลี่คลายอะไรที่มันเป็นทุกข์นะคะความทรมานเนี่ยอาการปวดเมื่อยอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะก็จะมีอาการที่เรารู้สึกว่าเออเราจะรีบทำให้มันหายจะรีบหาทางออกจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะไปเรียนรู้หรือว่าไปทำอย่างอื่นแบบไม่ต้องรู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเนาะมันบ่งบอกว่าคุณจะตัดสินใจเอาตัวเองนะคะไปรักษาสุขภาพมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันอืมใครที่แบบอาจจะไม่สบายเจ็บเนื้อเจ็บตัวมานานและก็น่าจะได้ไปนะคะทานยาหรือว่าได้ไปหาหมอนวดนะคะไปทำกายภาพไปเข้าสปาเพื่อที่จะแบบคลี่คลายนะคะกล้ามเนื้อที่มันตึงมานานนะเพื่อให้มันหายไปเลยเป็นปลิดทิ้งนะคะ มีพลังงานของเอ่อขอขอปิดไพ่นิดหนึ่งนะคะ มันมีพลังงานของการที่คุณเนี่ยจะได้แบบว่าเออไปสังสรรค์ไปเหมือนกับว่า ไปสังสรรค์ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนนะคะหรือว่าไปทำอะไรก็ตามอะที่เราจะรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ความสุขที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะรู้สึกได้ว่า เมื่อเราได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆนะคะได้อยู่ท่ามกลางความหลากหลายของผู้คนต่างๆมากๆเนี่ยคุณก็จะมีความรู้คือช่วงนี้เราจะได้เจอคนมากคนมากความเจอคนหลากหลายเจอคนแปลกหน้าเนี่ยค่ะแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตก็มีความแตกต่างทำให้คุณเนี่ยจะได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์จากคนนั้นคนนี้เนี่ยค่ะที่มันแตกต่างกันอยู่ในหน้าที่สายการงานที่ต่างกันพอเราได้รู้จักหรือเราได้อยู่ใกล้เขาเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์เหมือนเขาเรียกว่าเขาได้ส่งต่อประสบการณ์เราได้ไปฟังประสบการณ์ที่เขาเป็นมาเหมือนเราก็มีการเรียนรู้ไปในตัวนะคะเพราะพลังงานช่วงนี้จะรู้สึกว่าคุณอยากเรียนรู้คุณอยากพูดคุยกับคนยิ่งคนแปลกหน้าคุณยิ่งรู้สึกว่าอยากรู้จักนะคะเหมือนจะได้เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะประสบการณ์อะไรประมาณนั้นที่คุณจะตื่นเต้นเนาะ มีพลังงานบางท่านเนี่ยจะได้ไปเจอกับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะแบบกระทันหันไปเที่ยวกับครอบครัวนะวางแผนปุ๊บปั๊บไปเลยอะไรประมาณนั้นนะหรือบางท่านเนี่ยใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะกำลังจะมีโปรเจกต์มี plan ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศมันบ่งบอกว่าเดี๋ยวเราจะดูตั๋วดูทริปดูอะไรแป๊บๆนะดูรีวิวไม่นานนะศึกษาเพียงแค่ไม่กี่วันมันก็จะมีการรู้สึกว่าเรามีความรู้มากพอและก็จะตัดสินใจในการจองตั๋วจองทริปเพื่อเดินทางไปเที่ยวกับคนรักกับครอบครัวเลยทันทีนะคะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลมันบ่งบอกว่าเราจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคนที่เรารักนะ ความรักในช่วงนี้นะคะจริงๆเนี่ยพลังงานความรักต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากนักเนาะเพราะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการศึกษาอยู่นะคะคนโสดเนี่ยคือคุณก็ยังรู้สึกว่ายังสนุกกับการพูดคุยศึกษานิสัยใจคอไปเรื่อยๆก่อนนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่เรากำลังเหมือนกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราต้องการความรักแบบใดนะและเราก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตจะเห็นได้ว่าแต่ละคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยค่ะสเปคหรือว่า มาตรฐานเนี่ยคือมันต่างกันไปคนละขั้วเลย แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็อยากจะตัดสินใจลองเป็นคนที่มีโอกาสในการเลือกนะคะ สละโสดเนี่ยจริงๆชาวราศีพิจิกยังไม่ได้เห็นช่วงนี้ แต่เห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยค่ะดวงชะตาความรักของคุณเนี่ยเราก็จะได้เจอกับคนที่เรารู้สึกว่า มันได้คุยแล้วเราได้มี มุมมองต่างๆที่แตกต่างกันไปนะคะมีประสบการณ์ในการพูดคุยที่ต่างกันไปแต่ละคนนะก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเออได้เหมือนเปิดโลกมากขึ้นเห็นโลกที่กว้างไกลมากขึ้นความคิดในแต่ละมุมมองของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปก็ทำให้คุณเนี่ยจะมีมีไฟกับการใช้ชีวิตเนาะพอเรารู้สึกได้เจอกับผู้คนมากมายได้เปิดโอกาสให้คุยกับคนเยอะแยะมากมายมันไม่เหงา มันไม่เหงามันตื่นเต้นมันมีเวลาได้ดูแลตัวเองได้ดูแลสุขภาพแล้วก็ได้เหมือนขวนขวายทำในสิ่งที่เราอยากทำพอเรามีไฟไงเรามีความสุขกับการได้คุยกับคนนั้นคนนี้นะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ชีวิตอยู่แล้วถ้าใครกำลังวางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรบริวารเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สมหวังนะคะวางแผนปุ๊บก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังนะคะติดนะคะมีลูกมีน้องเลยทันทีนะครอบครัวจะมีความสมบูรณ์เลยทันทีหรือนะคะชาวราศีพิจิกขาหากใครกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยเพื่อที่จะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวในการมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมรดกหรือว่าจะเก็บเงินเพื่อเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเนี่ยมันถึงเวลาที่ดีอะค่ะสำหรับที่เราสองคนเนี่ยจะได้มานั่งคุยกันนะคะในการแผนการว่าเราจะใช้ชีวิตไปในทิศทางใดว่าเราจะเก็บเงินเป้าหมายในการเก็บเงินในการสร้างครอบครัวเนี่ยมันกำลังจะไปในทางไหนคือเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนมากขึ้นน่ะนะคะชาวพิจิกและเราจะรู้สึกว่าเราคุยกันด้วยเรามีเป้าหมายที่ตรงกันเหมือนเราคุยเรื่องอนาคตกับคนรักอะแล้วเรารู้สึกได้ว่า เรามีเรื่องดีๆที่เราจะคุยอะเราจะไม่ไปคุยเรื่องอดีตเราจะไม่ไปคุยเซาซีเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆที่เราเสียใจหรืออะไรก็ตามคืออะไรที่มันจบไปแล้วอะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตที่มันอาจจะกลับไปแก้ไขยังไม่ได้เลยนะมันก็จะเหมือนกับว่าถูกผ่านพ้นไปก่อนอาจจะยังไม่ได้เคลียร์อย่างชัดเจนเนาะ แต่ก็มาจับเข่าคุยกันใหม่นะคุยกันเรื่องอนาคตคุยกันเรื่องไปเที่ยวคุยกันเรื่องดีๆเนี่ยค่ะที่มันจะเกิดขึ้นแต่พลังงานการเงินเนี่ยจริงๆมันยังไม่ค่อยได้ดีนักเนาะช่วงนี้เนี่ยถ้าจะหมดเงินจะหมดเงินไปกับการซื้ออันนั้นมาลองนะซื้ออันนี้มาลองนะหรือได้เอาเงินไปเทคคอร์สไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะคะหรือว่า ซื้อหนังสือมาอ่านนะหรือว่าซื้ออันนี้มาลองทำนะคะลงทุนอันนี้เพื่อลองดูนะลองผิดลองถูกมันจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเพื่อการทดลองแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะรายได้หลักๆก็ยังคงจะมาจากการทำงานแต่ช่วงนี้นะชาวพิจิกหากใครที่ทำงานค้าขาย ทำงานเกี่ยวกับการที่ต้องพูดคุยการเจรจาการต่อรองเนี่ยพลังงานเห็นถึงความจะสำเร็จสมหวังนะคะหรือว่าใครที่ทำงานต้องใช้ความรู้พรสวรรค์ความสามารถพิเศษที่เราร่ำเรียนมานะคะจะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาเพื่อให้คุณเนี่ยได้เหมือนมีมีโอกาสในการได้รายได้ที่มากขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของเงินเดือนหรือว่ารายได้ที่ได้รับนะคะโชคลาภก็มีแต่โชคลาภเนี่ยจะมาจากการเดินทางนะคะเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปต่างจังหวัดไปซื้อลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะก็จะได้โชคได้ลาภมาจากการเดินทางเนาะ โอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับชาวพิจิกทุกๆท่านที่รับชมรับฟังนะคะหากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยเพราะเดี๋ยวไฮจะมาลงคลิปวิดีโอนะคะอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับดวงประจำราศีนะคะ ของทุกๆราศีนะคะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าอยากที่จะลองมาดูดวงส่วนตัวที่จะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่าไฮจะให้ไลน์เอาไว้นะคะ Line แอดมีแอดด้วยนะคะ แอด Hytarott นะคะหรือว่าจะกดลิงก์กันเข้ามาได้เพราะว่าจะแจ้งลิงก์เอาไว้ที่หน้าข้อความตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ